สวัสดีค่ะ นีน่าเองนะคะ นีน่าจาก Nina Beauty World ค่ะ วันนี้นะคะ นีน่าจะมารีวิวน้ำแร่กันค่ะ เพราะว่าน่าเชื่อว่าในปัจจุบันนะคะ ตามท้องตลาดต่างๆ เรามีน้ำแร่หลากหลายแบรนด์มากๆเลยเนี่ยเชื่อว่าสาวๆหลายๆท่านก็คงแบบไม่รู้ว่าจะแบบเลือกแบรนด์ไหนดีนะคะ วันนี้นีน่าจะมารีวิวน้ำแร่แบรนด์หนึ่งนะคะ ซึ่งแบรนด์นี้มีชื่อว่านี่เลย นี่แบรนด์ Vichy นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวน้ำแร่ของเขานะคะ มีชื่อว่า Mineralizing Thermal Water นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยน่าจะมาบอกคุณสมบัติของน้ำแร่ Vichy นะคะว่ามีความดีงามยังไง และคุณสมบัติของเขาเนี่ยแตกต่างจากแบรนด์อื่นยังไง แล้วก็ดีกว่าแบรนด์อื่นยังไงนะคะ งั้นเราไปเริ่มรู้จักน้ำแร่แบรนด์ Vichy กันเลยค่ะ น้ำแร่ Vichy เนี่ยต้นกำเนิดมาจากเมืองวิชีอยู่ใจกลางประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ ซึ่งเมืองวิชีเนี่ยเขาบอกว่าชื่อดังมากๆนะคะ เกี่ยวกับน้ำแร่สปาต่างๆนะคะ ซึ่งก็มีเซเลบคนดังต่างๆมากมายจากทั่วโลกนะคะ ไปที่เมืองเมืองนี้กันเพื่อไปทำสปาน้ำแร่นั่นเองนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ยุคสมัยนี้นะ ตั้งแต่แบบยุคสมัยก่อนโบราณมาแล้วนะคะ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีแบบคนดังต่างๆ ไปเยี่ยมเยียนอยู่เสมอค่ะ จนทำให้เขาบอกว่าจริงๆแล้ว พระเจ้าหลุยที่ สิบห้า นะคะ แล้วก็โคโค่ชาแนลที่เรารู้จักกันดีนะคะ เขาเคยทำงานในวิชีสปามาก่อนนะ แล้วเขาก็ยังพูดถึงทุกวันนี้นะคะ ว่าการทำงานของเขาที่ได้ทำงานที่นี่เนี่ยเป็นเหมือนแรงบันดาลใจนะคะ ให้เขาได้ผลิตสิ่งต่างๆขึ้นมานะคะ ให้กับชนชั้นสูงในสมัยนี้นั่นเองนะคะ น้ำแร่วิชีเนี่ยมาจากการไหลของเอ่อน้ำฝนที่ตกลงมานะคะ ลงไปรอยแยกของปล่องภูเขาไฟนั่นเอง ลงไปลึกถึง สี่พัน เมตรนะคะ แล้วลงไปลึกขนาดนั้นเนี่ยก็จะมีทั้ง แรงดันต่างๆนะคะ ความร้อนจากการหลอมละลายของแมกมาต่างๆในพื้นเปลือกโลกของเราเนี่ย ทุกอย่างพอไหลลงไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้แร่ธาตุทั้งหมดเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ออกมาเป็นน้ำแร่วิชีแบบนี้นั่นเองค่ะ แร่ธาตุที่น่าบอกนะคะ เขาบอกว่ามีมากถึง สิบห้า ชนิดด้วยกัน เป็นแร่ธาตุที่มีทั้งจำนวนแล้วก็ความเข้มข้นมากที่สุดในแบรนด์ท้องตลาดอย่างอื่นก็ว่าได้นะคะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ เขาได้รับรองนะคะ แล้วก็วิจัยมาแล้วนะคะ จากสถาบันที่ชื่อว่า Academy of Medicine นะคะ เป็นโรงเรียนทางการแพทย์ในฝรั่งเศสค่ะ เขารับรองแล้วนะคะว่าน้ำแร่วิชีเนี่ยทั้งปลอดภัยนะคะ แล้วก็ใช้ได้ดีจริงๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีสารกันเสียใดๆ แล้วก็ไม่มีส่วนประกอบที่เป็นเคมีต่างๆ ดังนั้นเนี่ยจะไม่ทำให้ผิวของเราเกิดการระคายเคืองอย่างแน่นอนนะคะ คราวนี้มาดูคุณสมบัติหลักๆกันบ้างนะคะ แล้วอีกหนึ่งอย่างค่ะคือมี พี เอช Balance นะคะ ช่วยปรับค่าสมดุลของผิวของเราค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมลภาวะที่เราเจอต่างๆในโลกปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็น การแต่งหน้าก็ถือว่าเป็นมลภาวะอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าเราแต่งหน้าเราแบบทับถมเข้าไปอันนั้นนะคะ แล้วอย่างที่สองก็พวกแสง ยู วี แสงแดดต่างๆ หรือว่าพวกมลพิษต่างๆ จากแบบท่อไอเสียควันฝุ่นต่างๆนะคะ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดปัญหาได้ง่าย ปัญหาผิวต่างๆ ทำให้ผิวเกิดการระคายเคือง ดังนั้น พี เอช Balance ที่อยู่ใน Thermal Water หรือว่าน้ำแร่จาก Vichy ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้ผิวของเราคืนความสมดุลได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ที่นีน่าบอกแล้วตอนแรกนะว่ามีแร่ธาตุมากถึง สิบห้า ชนิด ที่สำคัญสำคัญก็จะมีพวกโซเดียม แคลเซียม เหล็กต่างๆนะคะ ซึ่งแร่ธาตุต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะช่วยนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยดีขึ้น สาม ประการ สาม อย่างด้วยกัน อันแรกนะคะเป็นตัว R แรกนะคะ R แรกก็คือ rebalance ค่ะ rebalance ก็คือช่วยคืนความสมดุลให้ผิวของเรานะคะ R ที่สองนะคะคือ regenerate ค่ะ คือจะช่วยเสริมสร้างนะคะเซลล์ผิวของเราค่ะ แล้วตัว R ตัวที่สามนะคะคือ reinforce ค่ะ ก็จะเป็นเหมือนป้อมปราการให้ผิวของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นน้ำแร่ Vichy นะคะก็จะมีประโยชน์ สาม อาร์ ด้วยกันนะคะ ส่วนอย่างต่อมาที่นีน่าบอกคุณสมบัติทั้งหมดแล้วเนี่ยทาง Vichy เองนะคะเขาได้มีการทดลองการทดสอบเรียบร้อยเพื่อยืนยันคำพูดของเขานะคะ ซึ่งการทดสอบอันนี้นะคะเป็นการทดสอบกับไข่ไก่นั่นเองค่ะ คือเริ่มแรกนะคะเขานำไข่ไก่สองฟองค่ะ ฟองแรกเนี่ยไปแช่ในน้ำแร่ของ Vichy นะคะ แล้วอีกฟองหนึ่งค่ะไปแช่กับน้ำแร่ของแบรนด์อื่น ทั้งสองอันเนี่ยแช่ในปริมาณวันเท่ากันก็คือ หก วันทั้งหมด หก วันนะคะ หลังจาก หก วันปุ๊บก็เอาไข่ไก่ออกมานะคะ แล้วก็ไปแช่ในสารละลายกรดนะ ก็เป็นเหมือนแบบกรดเนี่ยก็จะ represent หรือว่าแทนมลภาวะต่างๆ หรือว่าสารระคายเคืองต่างๆ ที่จะโดนผิวของเรานะคะ แล้วก็ไข่ไก่สองตัวนั้นเนี่ยไปแช่ลงไปสารละลายกรดทั้งหมด แปด ชั่วโมง พอแช่ออกมาปุ๊บเนี่ยเห็นความแตกต่างชัดเจนนะคะสำหรับไข่ไก่ที่แช่ใน Vichy ก่อนหน้า แล้วก็ในน้ำแร่อื่นๆนะคะ จะมีไข่ไก่สองฟองนะคะ อันแรกเนี่ยผิวไข่ไก่เนี่ยจะไม่ได้เกิดการเขาเรียกอะไรอะเปื่อยแล้วก็ลอกหลุดร่อนออกมานะคะ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยหลุดร่อนออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ นี่ เดาออกไหมเอ่ยว่าอันไหนเนี่ยมาจาก Vichy อันไหนมาจากน้ำแร่แบรนด์อื่น อันนี้นะคะ อันนี้อันที่ร่อนน้อยกว่าเนี่ยเป็นไข่ไก่ที่แช่จากน้ำแร่ Vichy มาก่อนหน้า นี่ ส่วนอีกอันนึงที่ร่อนเยอะๆเนี่ยค่ะ แช่มาจากน้ำแร่เหมือนกัน แต่น้ำแร่แบรนด์อื่นนั่นเอง นี่คือผลทดสอบนะคะ ที่ทาง Vichy เองเขาเขากล้ายืนยันเลยว่าน้ำแร่ของเขาเนี่ยช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะโดน สารระคายเคืองความรุนแรงขนาดไหนแล้วเนี่ยผิวของเราก็จะถูกทำลายน้อยมากๆนะคะ นี่คือผลทดสอบของเขานะคะ แล้วนีน่าก็รู้สึกว่าแบบว้าวมากจริงๆ คราวนี้นะคะมาถึงวิธีใช้น้ำแร่ VICHY ในแบบของนีน่าบ้างค่ะ ตัวนีน่าเองเนี่ยแบ่งวิธีการใช้นะออกเป็น สาม แบบด้วยกันนะคะ อันแรกสุดเลยนะคะนีน่าชอบใช้ทุกเช้าเลยค่ะ เหมือนเป็นตัว refreshing ผิวก่อนการแต่งหน้านั่นเองนะคะ เวลาเราใช้น้ำแร่ฉีดหน้าในตอนเช้านะคะ ก่อนการแต่งหน้าเนี่ยเนี่ยก็จะรู้สึกว่าอย่างแรกเลยช่วยให้แบบรู้สึกสดชื่น เหมือนแบบเป็นการบูสต์ผิวก่อนนะคะ อย่างที่สองเนี่ยเหมือนเป็นการเตรียมผิวก่อนการแต่งหน้าค่ะ เหมือนแบบทำให้ผิวเราพร้อมรับครีมบำรุงทุกอย่างก่อนการแต่งหน้านะคะ ส่วนข้อที่สองนะคะ วิธีที่สองที่น่าใช้คือระหว่างวันค่ะ ระหว่างวันไม่ว่าเราจะแบบไปที่ไหนอะไรไงเนี่ยเนี่ยก็จะชอบพกน้ำแร่ VICHY นะคะ ติดตัวได้เลยหรือว่าเอาไว้ที่บ้านวางไว้ที่บ้านก็ได้ เวลาเรารู้สึกร้อนๆหรือว่ารู้สึกแบบ อ้าวๆอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งเมืองไทยอากาศร้อนก็ฉีดเลยค่ะ เป็นการ refreshing ผิวของเราจริงๆ ไม่จำเป็นต้องซับออกก็ได้นะระหว่างวัน ส่วนวิธีที่สามค่ะที่เนี่ยชอบใช้นะคะ คือเป็นการฉีดก่อนการ touch up makeup ในแต่ละวันค่ะ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาทำให้ดูเนาะ คือสมมติเนี่ยนีน่าแต่งหน้ามาแล้วในตอนเช้านะคะ แล้วตอนคืนเนี่ยเดี๋ยวน่าจะต้องไปงานต่ออะไรเงี้ย นีน่าก็จะใช้น้ำแร่นะคะ ฉีดก่อนเลย ฉีด เอออย่างแรกคือรู้สึกสดชื่นมากๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะเนี่ยก็จะใช้กระดาษทิชชู่ซับค่ะ วิธีนี้นะคะก็จะช่วยซับความมันออกไปด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นด้วยนะคะ ง่ายมากๆนะคะ นีน่าก็จะใช้อย่างแรกคือใช้คอนซีลเลอร์ก่อนนะ เย้ พอเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเห็นนะว่าหน้าแบบ เรียบเนียนมากๆ เหมือนแบบเพิ่งแต่งหน้ามาใหม่เลยนะ เพราะว่าเราได้ refresh ผิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วสมมติถ้าใครนะคะ อยากได้ลุค dewy เล็กๆนะคะ แล้วก็อยากให้แบบรองพื้นติดทนนาน เคล็ดลับของเนี่ยอีกอันหนึ่งก็คือชอบฉีดตัวน้ำแร่นะคะ เป็นการแบบ finishing ก่อนจะออกไปข้างนอกนะคะ ฉีดเลย นี่แค่นี้พอ เราไม่ต้องไปซับ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็ให้น้ำแร่เนี่ยซึมเข้าสู่ผิวได้เลย ก็เป็นการแบบปิดท้ายอย่างสวยงามนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะสาวๆก็คงรู้แล้วแหละว่าน้ำแร่ VICHY นะคะ มีข้อดีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีคุณสมบัติอะไรที่แตกต่างจากแบรนด์อื่นๆนะคะ แล้วก็ยังทราบถึงวิธีการใช้น้ำแร่ในแบบนีน่านะคะ ลืมบอกไปนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำแร่ VICHY ตัวนี้นะคะ เขาเป็นส่วนผสมหลักนะคะ ในผลิตภัณฑ์ทุกตัวของ VICHY ค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Aqualia ของ VICHY นั่นเองนะคะ สาวๆคนไหนที่ชอบน้ำแร่เป็นพิเศษนะ ก็สามารถไปดูผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Aqualia ของ VICHY ได้เช่นเดียวกันค่ะ และอีกหนึ่งความสำคัญที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ แล้วตัวนี้ชอบมากๆ นั่นก็คือ packaging ของเขาค่ะ น้ำแร่ Vichy ตัวนี้นะ เขาเพิ่งเอ่อออกเป็น packaging ใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นแบบนี้ ขวดดูดีมากมายนะคะ แล้วเนี่ยเชื่อว่าขวดแบบนี้เนี่ย ผู้หญิงก็ใช้ได้ แล้วก็ผู้ชายเนี่ยเวลาใช้ปุ๊บเนี่ยว่ามันก็ดูไม่น่าเกลียดอะดูไม่สาวจนเกินไปนะคะ แล้วเขาก็มี สอง ไซส์ สอง ขนาดค่ะ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะคะ ปริมาณสุทธิ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนอีกหนึ่งไซส์นะคะ เป็นไซส์เล็กลงค่ะ ปริมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ ราคา สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ สามารถหาซื้อได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นบูธวัตสันนะคะ แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ หรือว่าถ้าใครนะคะอยากดูรายละเอียดผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ค่ะที่เว็บไซต์ของ Vichy แล้วก็ Facebook ของ Vichy ตามที่น่าขึ้นให้ดูได้เลยนะคะ วันนี้นีน่าไปก่อนนะ อย่าลืมติดตามชมนีน่าทางช่องทางอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage ทาง ไอ จี หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท nina beautyworld ดอท คอม ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ พร้อมกับน้ำแร่ Vichy นะคะ ฉีดให้ทุกคนดีไหม ฉีดเลยดีกว่า <laughs> บ๊ายบาย
Hey baby, I don't wanna stay in this club no longer. You can move on to my place.